สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ก่อนอื่นฉายหนังก่อน จะได้วางนะคะ แคปหน้าจอไว้นะปุ๋ยอินทรีย์ ส่งถึงประตูบ้านนอกเหนือจากนี้ก็มีถ้าสงสัยอะไรก็โทรถาม เบอร์ป้ากิ๊ก 0807527300 ไลน์นะคะยุพลัย2499 หลายคนนะคะที่ดูคลิปป้ากิ๊กแล้วยังไม่เข้าใจติดต่อป้ากิ๊กไม่ได้ เบอร์ป้ากิ๊กที่ยกเมื่อสักครู่นะคะหนูอย่าลืมลูก ดูที่เบอร์โทรศัพท์ดูที่ไลน์แล้วก็เข้ามาเลยส่วนมากนะจะคอมเมนต์มาทางคอมเมนต์ว่าหนูจะติดต่อป้ากิ๊กได้ยังไงเอ๊ะแล้วก็ดูช่องป้ากิ๊กก็ป้ากิ๊กก็พยายามยกป้ายอยู่นะสงสัยมาดูวันที่ไม่ยกป้ายเนาะ หนูจะติดต่อป้ากิ๊กได้ยังไงคะสนใจไอ้สวิตช์ชาร์จสนใจไอ้แคลเซียมโบรอนอะไรตัวมีอะไรมาเยอะแยะเลย
พวกนั้นเขาเล่น Facebook เขาไม่เล่นไลน์บอกติดต่อได้
อ๋อเขาก็เล่น Facebook ป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยเข้าไปดู Facebook ด้วยนะ Facebook ก็ไม่ค่อยถนัดเล่นด้วย วันๆก็ดูแต่ไลน์ค่ะถ้าติดต่อทางไลน์คือแชทกันได้พิมพ์ไปได้สะดวกดีกว่าเพราะป้ากิ๊กก็ ถนัดทางไลน์นะคะถ่าย ภาพถ่ายอะไรเสร็จป้ากิ๊กก็จะส่งให้ไม่ว่าจะอะไรจะเป็นใบเสร็จ ถ้าส่งสินค้าเสร็จก็จะ ส่งใบเสร็จให้ทางไลน์ป้ากิ๊กก็จะจัดการเองได้หมดถ้าเป็น Facebook ป้ากิ๊กส่งไม่เป็นนะคะโอเควันนี้ จะพามาปลูกพริกหวาน ที่จริงนะพริกหวานเนี่ยปลูกง่ายและให้ผลผลิตดีเนื่องจากว่าป้ากิ๊กทำงานล้นตัว คือเขาเรียกว่างานเกินตัวเกินมือเพาะไว้นะคะ เพาะพริกไว้เต็มแล้วอยู่ในชั้นนะไม่ได้ออกมาตากแดดเลยค่ะเอาน้ำพุ่งใส่ให้ดินก็เบาเบาดูสิเนี่ยมีแต่แกบเนี่ยดินน้อยเนี่ยส่วนผสมเขายังอยู่ได้นะ อันนี้เพิ่งจะเอาไปลงเอาไปสวนพอได้แดดดูสิเนี่ยออกลูกมาให้เห็นก็เลยโอ้โหเรานี่จะต้องเอาพริกที่เหลือๆนะไปลงกระสอบลงถุงลงกระถาง ดูพริกหวานนะคะ สาเหตุที่ลูกยังไม่สวยไม่สมบูรณ์ก็คือเราเอาไปลงถุงใหญ่ช้าอยู่ในถุงเล็กอย่างเงี้ยนานเกินไป แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทันเพราะว่าพริกอายุยืนเนาะเราก็มาเลี้ยงเขาให้สมบูรณ์ต่อไปเขาสูงขึ้นก็ตัดแต่งกิ่งอะไรก็แล้วแต่บำรุงเอาเองก็แล้วกันวันนี้ก็จะพามาปลูกลงในกระถางใบนี้นะคะ ลงถุงก็ได้นะกระถางก็ได้แล้วแต่สะดวกกันแล้วกันอันนี้เป็นถุงแสนดีที่ซื้อไว้นานละหลายใบไม่รู้ไปทางไหนหมดคนละทิศคนละทาง อันนี้เราจะเอาลงตรงนี้สูงเกินไปเราก็จะคุ้ยดินออกหน่อยค่ะ เอาดินออกก่อน ดินป้ากิ๊กยกกระถางเก่ามาเนี่ย ดินเอาไปตากแดดไว้เป็นดินเก่าค่ะ เสร็จแล้วข้างล่างนะคะ เราก็จะรอง ด้วยฮิวมัสให้เขา ไว้เป็นแหล่งอาหารให้เก็บความชื้นให้เขา ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่
ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้อะไรก็ได้บอก
นี่ปุ๋ยอินทรีย์นี่คือป้ากิ๊กจะเอามาผสมดินข้างบนนี่เนาะ เดี๋ยวจะผสมข้างบนวางถุงไปก่อนกันแล้วกัน สูงไปไหมเนี่ย
ไม่สูงว่า มันดี
เพราะว่าอยากจะ
มัน ต้นมันงอนะ
ให้เขาลงลึกหน่อย
ให้มันลงไปอีก
ถ้าเขาสูงเกินไปเขาก็โยกเยกจะได้กลบดินให้ลึกๆหน่อย เบามากเลยค่ะป้ากิ๊กผสมใส่แกลบดิบมากเกินไปตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเห็นไหม
ปลูกหน้าฝน
ช่วงนั้นหน้าฝนละ ดูรากสงสารเนาะ เหลือตั้งหลายต้นค่ะที่ไม่ได้เอาลงปลูก ทีนี้เราก็จะเอาดินสลับกับปุ๋ยอินทรีย์ใส่ให้เขากิน
ก็ค่อย
อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เราไม่ได้ผสมเราก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็พริกกำลังจะออกดอกเราจะต้องให้ ปุ๋ยขี้ค้างคาวเขา ให้ได้แล้วนะคะเขามีดอกละ เร่งดอกเร่งผล มีตัวช่วยหลายตัว บางคนนะปลูกพริก แล้วก็ถามป้ากิ๊กว่า พริกออกดอกหลุดร่วงหมดเลยค่ะแล้วก็บางต้นก็มีแต่ใบไม่ออกดอก ป้ากิ๊กก็ถามว่าปลูกพริกแล้วให้อะไรเขากินไหมของป้ากิ๊กอยู่ในถุงแต่ป้ากิ๊กผสมน้ำ ฮอร์โมนอะไรให้เขากินนะคะ เราจะต้องให้ปุ๋ยเขากินถ้าเราไม่ให้ธาตุอาหารเขา นะเขาก็จะไม่ให้ผลผลิตหลักๆนะธาตุอาหารหลักของพืชจะมีอยู่3ตัวก็คือ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะเราจะต้องให้เขา ถ้าอยู่ในปุ๋ยเคมีก็จะอยู่ในปุ๋ยสูตรเสมอสูตร15 15 15 หรือว่า16 16 16 นั่นแหละ NPK นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ขี้ค้างคาวให้เขากิน บางคนถามบ่อยมากว่าขี้ค้างคาวใส่มากใส่น้อยแค่ไหนก็คือโรยบริเวณรอบๆถ้าเป็นต้นไม้ก็ใส่รอบทรงพุ่มก็ต้องหมดเยอะใช่ไหมคะเพราะว่าต้นไม้ในต้นใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็นกระถางแบบนี้เราก็โรยแบบนี้ค่ะ เนี่ยโรยแบบเนี้ย เนี่ย โรยไปบางๆนะคะ เขาไม่ได้กินหมดทีเดียวหรอกรดน้ำก็ค่อยๆละลายไปเพราะว่าเป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวอัดเม็ด ไม่ใช่แบบผงถ้าเป็นแบบผงที่ไม่ได้เอามาบางคนไม่เข้าใจนะคะ ขี้ค้างคาวมีเชื้อโรคไหมคะ ถ้าสมมติว่าเป็นผงขี้ค้างคาว ป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจแต่ตัวนี้เราเอามา เอามาหมักจุลินทรีย์แล้วนะคะ หมักจุลินทรีย์แล้วก็ปรับความเป็นกรดของเขาขี้ค้างคาวเขามีกรดค่ะ เอามาปรับให้เป็นกลาง หมักได้ที่แล้วถึงจะเอามาปั้นเป็นเม็ดแล้วก็ไปอบไปตากให้แห้ง พร้อมใช้งานได้ เพราะว่าอันนี้ทำมาหลายปีแล้วนะคะ เป็นโรงงานของน้องชายที่ทำอยู่ที่ลำปาง ป้ากิ๊กก็ให้เขาเอามาส่ง เขาขายมาโอ้เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ส่งตามสวนลำไยสวนลิ้นจี่สวนสตรอเบอรี่บนดอยนะคะ แต่ละสวนสั่งเยอะบางสวนสั่งเป็นร้อยกระสอบ อันนี้เราก็มาแบ่งให้ FC ใช้กันตักเป็นถุงละกิโลกิโล 3 ถุงร้อยโอ้ใช้ได้นานค่ะ ดิน เอาดินไอ้มากลบหน่อยดินที่มีแกลบข้างบนน่ะ กลบขี้ค้างคาวไว้ ให้เขาอยู่ในนี้เวลารดน้ำก็จะละลายไปทีละนิดทีละนิดใส่บ่อยไหมคะขี้ค้างคาว15 วันครั้งก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่บ่อย แล้วเราก็รดน้ำ ทีนี้บางคนยังงงฮอร์โมนทางใบเดี๋ยวป้ากิ๊กจะอธิบายให้ฟังนะคะ โอเครดน้ำแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไม้มาดามให้เขาเพราะว่าป้ากิ๊กเอาไว้ใต้ชั้นแล้วเขา ขึ้นไปสูงขึ้นไปไปโดนชั้นข้างบนแล้วก็เลยงอต้องเอาตะเกียบมาดามให้เขา ออกดอกเต็มไปหมดละ ตัวนี้คือฮอร์โมนทางใบ ที่บอกว่าฮอร์โมนทางใบก็คือ เอาผสมน้ำแล้วพ่นให้เขากินทางใบเขาจะกินได้เร็วมากเพราะเขาเป็นนาโนค่ะ เวลาเขากินเข้าไปเขาก็ได้ผลเร็วเห็นผลเร็วตัวนี้มีธาตุอาหารหลายชนิดหลายตัวนะคะ เพราะว่า เขาเป็นฮอร์โมนที่มีธาตุอาหารเกือบจะครบทุกตัว ธาตุอาหารของพืชของเราทั้งหมดจะมีอยู่16ตัวตัวหลักก็คือ3ตัว NPK ตัวรองก็คือพวกแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะ มันไม่ได้ครบทุกตัวนะหมายความว่าที่เขาใส่ไปก็มีเยอะมากแต่ว่า มันบำรุงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูโบรอน ธาตุอาหารรองนะเนาะ เราให้กินหลักไปแล้วใช่ไหมคะหลักก็คือ มันจะอยู่ใน ขี้ค้างคาวก็มี ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีอยู่ในนี้นะคะ NPK ขี้ค้างคาวก็มี3ตัวแต่ว่าตัวกลางจะเยอะที่สุดก็คือ ฟอสฟอรัสจะเยอะบำรุงดอกบำรุงผลนะคะ แต่ว่า ธาตุอาหารรองนะก็จะมีอยู่ในตัวนี้อาหารเสริมก็จะมีอยู่ในตัวนี้นะคะ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันอยู่ในนี้หมด แล้วก็อาหารรองนอกนั้นก็จะเหลือเป็นอาหารรองทั้งหมดมี16ตัว เพราะฉะนั้นเราก็เสริมเข้าไปด้วยตัวนี้ผสมน้ำนอกจากพ่นให้เขากินทางใบกินเร็ว แล้วที่เหลือก็เอารดทางดินให้เขากินได้นะคะ ก็ค่อยๆกินเข้าไปก็ช่วยกัน แต่ตัวนี้เอามาใช้ทำอะไร ตัวนี้คือ แคลเซียมโบรอนนะคะ แคลเซียมโบรอนนี้จะทำให้ขั้วของเขาเนี่ยไม่หลุดไม่ร่วง แต่ตัวนี้ นะคะทำให้ ออกดอกเยอะ ออกดอกดี ดอกดก แต่ตัวนี้ทำให้ขั้วเหนียวไม่หลุดไม่ร่วง แล้วก็ไปขยายผลเนี่ยเอามาพ่นอย่างเงี้ยขยายผลให้โตจากลูกเล็กๆนะคะ กลายเป็นลูกโตๆ ทุกอย่างนะคะ จะเป็นมะเขือเทศ <coughs> พริก นะถั่วฝักยาว ผักทุกอย่างทุกชนิดที่เป็นฝักเป็นผล พ่นได้นะคะ
พ่นใส่ใบไม่ใช่พ่นใส่ผล
พ่ นใส่ตามนี้แหละ หมายความว่า อันนี้ไม่อันตราย ป้ากิ๊กพ่นวันเว้นวันได้ ใครขี้เกียจก็เว้น2วัน พ่นบ่อยได้นะคะ ตัวนี้พ่นตอนเย็นนะ ตอนไม่มีแดดนะคะ โอเคเนาะก็บอกป้ากิ๊กมันเอามาเหมือนกันเนี่ย อันนี้ผสมโบรอนไว้ไม่หมดยังไม่หมดไม่ได้เติม แล้วก็พ่นนี่แหละ ไม่มีแดดแล้วก็พ่นไป
สมไงอ่ะบอก
อันนี้โบรอนอย่างเดียว โบรอนนี่ป้ากิ๊กเคยบอกไว้ว่าผสมก็คือ ครึ่งช้อนต่อน้ำ1ลิตรที่ผสมไว้นะคะไม่ได้ใส่เยอะนะ5
5 ซีซีนะ
ซีซีก็คือครึ่งช้อนต่อน้ำ1ลิตร ครึ่งช้อนตวงตัวนี้ เอามาใส่ขวดตัวนี้ป้ากิ๊กตวงน้ำวันนั้น1ลิตรประมาณนี้
มันมาไม่ถึงเลยเราไปยกอยู่นั่นนะ
น้ำ1ลิตรประมาณนี้นะคะ
อันนั้นขวดลิตรครึ่ง
แล้วก็ใส่ไปครึ่งช้อนเขย่าให้เข้ากันแล้วก็เอามาเติมใส่ฟอกกี้พ่นใช้ไปจนหมดนั่นแหละไม่หมดก็เก็บไว้ในร่ม แล้วเอามาใช้ต่อได้ นะ ส่วนตัวนี้ นะ1 ซีซีนิดเดียว อันนี้5 ซีซีแต่อันนี้1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรใช้น้อยมากเลยตัวเนี้ย บางคนถามป้ากิ๊กก็บอกว่าติดไว้ข้างขวดนะให้อ่านดู อันนี้มีดอกก็ทำให้ดอกให้เนี่ยขั้วไม่หลุดไม่ร่วงขั้วเหนียวแล้วก็พ่นไป เดี๋ยวจะหาไม้มาดาม ถ้าเลี้ยงดีๆนะคะ พริกหวานเนี่ยดกนะ ป้ากิ๊กเคยปลูกแต่ว่าเที่ยวเนี้ยมัวตัวเองมัวแต่รอทำอย่างอื่นทำงานหลายอย่างจนเกินไปค่ะจนน้องเขาแคระแกรน ดู เนี่ย เขาอยากออกดอกแย่เขาดกค่ะพริกหวานเนี่ยเห็นไหมเป็นดอกเล็กๆเนี่ย เขาอยากออกดอกอยากออกลูกแย่แล้วแต่เราไม่ได้ดูแลเขา ปลูกเขาขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ดูแล
บอนไซไว้
<laughs> คุณลุงบอกป้ากิ๊กทำบอนไซไว้ เห็นไหมเนี่ยดอก พริกหวานป้ากิ๊กจะไม่เด็ดยอดนะอยากให้เขาสูงอยากให้เขาต้นใหญ่ ไม่เอากิ่งเยอะเอาลูกน้อยๆแต่ให้ลูกโตๆก็เลยไม่เด็ดยอดค่ะ อันนี้ก็ จะเปลี่ยนเนี่ยพริกนะคะปลูกไม่ยากนะไม่ว่าพริกอะไรของป้ากิ๊กเนี่ยจะออกดอกเต็มไปหมดลูกเต็มไปหมดกินไม่ไหวค่ะอยู่ที่สวนเยอะมากๆเลยพริกม่วงเนี่ยมีคนถามว่ากินได้ไหมเนี่ยเขากินได้เป็นพริกขี้หนูแต่เขาเป็นพริกม่วงรสชาติก็เหมือนพริกขี้หนูวันนั้นลูกชายกับเพื่อนมาที่บ้านป้ากิ๊กเก็บตรงนี้ให้เป็นกำใหญ่ๆเลยให้เก็บไปหมดเลย บอกไม่ต้องเอาไว้หรอกแม่กินแม่ไม่ได้กินพ่อเขาไม่กินพริก เนี่ย ถ้าเม็ดโตๆก็เด็ดไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจว่ามาเจอพริก แล้ว กลัวแม่จะว่าเด็ดไปเลยถ้าชอบกินโอเคเนาะเนี่ยอย่างนี้ก็พ่นพ่นพ่น ให้เขากินแคลเซียมโบรอนมั่งพ่นสลับวันกันอย่าพ่นวันเดียวกันนะคะ สมมติอันนี้พ่นวันนี้อันนี้ก็พ่นวันอื่นไปอย่าพ่นวันเดียวกัน
อันนี้อันนี้นั่นแหละ
ไม่พ่นพร้อมกันอ่ะพ่นทีละวัน
อันนี้อันนี้
ก็อันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะคุณพ่อขา
บอกชื่อไปด้วย
อันนี้ก็คือ อาหารทางใบหรือเรียกว่าฮอร์โมนนั่นแหละฮอร์โมนพืชแต่ว่าป้ากิ๊กต้องพิมพ์สติ๊กเกอร์ฮอร์โมนไม่ได้
เราพูดคำว่าฮอร์โมนพอแล้ว
ต้องพิมพ์คำว่าอาหารทางใบ อันนี้เป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ โอเคอาหารมาทางนี้หน่อย สวิชชาร์ต นะคะใครสนใจรีบทักมานะ ส่งทุกวัน วันนี้ตรงนั้นก็ คนละ6ถุง6ถุงนั่นแหละนะคะ ป้ากิ๊กจะผสมให้ เอาขาวมั่งแดงมั่งแล้วก็ไปแยกปลูกกันเองผสมให้ไปนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้รวมกันอยู่แต่บางถุงก็รวมกันส่วนมากก็ไม่รวมดูอันนี้ต้นใหญ่มากกิ่งก้านหักไปแล้วกิ่งข้างนอกไม่ต้องสนใจหรอกค่ะเพราะว่าโอ้โหสวิตชาร์จเวลาเลี้ยงนะใบนอกเนี่ยหักง่ายเอาไปปั่นน้ำปั่นแล้วเขาก็งอกขึ้นมายอดเนี่ย งอกมาใหม่เรื่อยค่ะ โอเคเนาะ ใครสนใจก็ทักเข้ามา น้องๆที่เล่น Facebook นะคะอย่าลืมนะทักป้ากิ๊กทางไลน์นะคะ ยุพลัย2499นะหลายคนเลยค่ะทักไว้ทางคอมเมนต์ แต่ก็พิมพ์ไปแล้วล่ะว่าให้ทักมาทางไลน์โอเคค่ะ
เราไม่ได้ดูข้างหลังบอก
คลิปนี้ คอมเมนต์ไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะคอมเมนต์หลังๆเนี่ย เพราะงานป้ากิ๊กเยอะมากๆวันนี้ก็ครึ่งวันเช้า
ดีลุงไปเปิดดู
ไปเอาน้ำเข้าสวนเอาไดโวไปดูดคุณลุงไปช่วยเอาไดโวดูดน้ำเข้าสวนรอบบ่ายป้ากิ๊กก็ไปปลูกต้นหอมส่งต้นหอมทุกวันเกือบหมดสวนแล้วค่ะจะไม่มีเหลือละก็เลย กลับมาบ้านตอนเย็นรีบมาถ่ายคลิปค่ำละ ถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องไปทำกับข้าวเพราะที่บ้านทานข้าว ที่ป้ากิ๊กทำไม่ซื้อนะคะโอเคนะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันค่ะคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ